ให้เสียงพากย์โดย Gachasalt Studio ฉันช่วยไม่ได้ทั้งหมดนะใช้มันให้ดีล่ะ Kiana
หยุดได้แล้วนะ
บ้าชิป เป็นไปได้ไงเป็นไปได้ไงเป็นแบบนี้ไปได้ยังไง ทั้งสองคนแค่ยอมเชื่อฟังที่ฉันบอกไม่ได้หรือไง เวนไอ้เวนไอ้เวนไอ้ ไอ้พวก น่ารำคาญโง่เง่า ไร้สมอง ทำไมต้องมาขวางกันด้วย ทำไมต้องไปช่วยเจ้านั่นกัน ทำไม พวกแกมัน ไอ้พวกขี้แพ้
นี่คือหัวหน้าห้อง
Kiana ควบคุมพลังของเธอ คิดถึงสิ่งที่ฉันได้สอนเธอไป รากของการเปลี่ยนแปลง พลังที่เกิดขึ้นจากการสร้าง ไม่อาจจำกัดด้วยรูปร่าง
การกระบี่ไทเฉวียน ของดาบสวรรค์
ฉันจะแพ้มนุษย์อย่างพวกแกได้ยังไง
หัวหน้าห้องไม่เคยแพ้ให้ใครหรอกนะ
ขอบคุณมาก Kiana เรื่อง Herrscher ฉันจัดการเอง ภาพลวงตาเริ่มสลายตัวแล้ว เธอต้องกลับไป นี่คงเป็นการบอกลากันครั้งสุดท้าย
เดี๋ยวก่อนหัวหน้าห้องมันต้องมีหนทางอื่นสิ
คงจะมี แต่ว่านี่คือภารกิจของฉัน
พอกันที เรื่องแบบนี้อีกแล้ว ยังเสียสละเพื่อแลกกับชัยชนะแบบนี้ ฉันไม่ยอมรับหรอก เอาหัวหน้าห้องคืนมานะ
ท่านเซียน ผมไม่ได้โกหกหรอกนะ
ฉันเจอกับการหักหลังหลอกลวงมามากเกินไปแล้ว
หัวหน้าห้อง ฉันจะไม่มีวันหลอกลวงเธอเลย
หลีชูร่วมทางกับเธอมาได้แค่นี้ คนที่เชื่อใจฉันมีแต่ต้องโดนฉันทำร้าย
ฉันแข็งแกร่งอยู่แล้ว ไม่ต้องห่วงหรอกว่าฉันจะเจ็บ
ไม่ว่าฉันจะพยายามแค่ไหน แต่ฉันก็หยุดเวลาไม่ได้ ท้ายที่สุดแล้ว ฉันก็ยังโดดเดี่ยว
ฉันจะไม่ยอมให้เธอ ต้องเดียวดายหรอกนะ
Kiana ทำไมถึงมาอยู่ที่นี่ ถ้าผนึกถูกทำลายแล้วก็
เงียบเถอะนะ ถ้างั้นฉันจะจัดการยายด้านอีกครั้งเอง จะหนีไปจากฉันเหรอ ไม่มีทางซะหรอก
ตะวันจันทรา วัฏฏะเวียนวน พลัดพรากจากลา สุดทนสิ้นหวัง ฉันไม่รู้ว่านานเท่าไหร่แล้ว ที่ต้องเกิดใหม่และตายลง ทนสู้เพียงเพื่อภารกิจ แต่ที่นี่ตอนนี้ทุกอย่างเปลี่ยนไปแล้ว